จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่พวกนักเลงที่กำลังดีใจที่ได้เผาบ้านของหมิงซวนและในระหว่างนั้นเจ้ามังกรก็ได้ปล่อยการโจมตีซ้ำไปอีกทีจนทำให้ไฟนั้นรุนแรงมากกว่าเดิมพวกนักเลงที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าวันนี้คือวันตายของพวกเจ้าเพราะว่าข้าได้เรียกให้ลูกพี่มาแก้แค้นให้ยังไงล่ะในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเจ้าก็คงไม่มีชีวิตรอดออกมาจากที่นั่นได้หรอกแต่ในระหว่างนั้นเองพวกพระเอกก็ได้พากันขี่มังกรออกมาจากกองเพลิงกันอย่างสบายๆพี่สาวของหมิงซวนที่เห็นบ้านของพ่อแม่ทิ้งไว้ให้ถูกไฟไหม้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากส่วนหมิงซวนนั้นก็ได้พยายามที่จะปลอบนางให้ใจเย็นลงและในระหว่างนั้นยีลูเซียงก็ได้บอกกับพระเอกว่าข้าสามารถสั่งให้เจ้ามังกรน้อยออกไปค้นหาว่าพวกนักเลงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนได้พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะออกไปให้ไกลจากที่นี่ซะก่อนเมื่อพูดจบพวกพระเอกก็ได้รีบเดินทางไปอย่างรวดเร็วเจ้านักเลงที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดและได้พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พวกนั้นจะสามารถหนีออกมาจากกองไฟที่รุนแรงได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นแล้วเขาก็ได้บอกให้ลูกพี่ทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้พวกพระเอกนั้นหนีออกไปได้เมื่อลูกพี่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังแล้วปล่อยออกไปซึ่งก็คือกับดักค่ายกลที่สามารถขังพวกพระเอกไม่ให้สามารถหนีออกไปข้างนอกได้พวกพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างพากันตกใจแล้วยีลูเซียงก็ได้ถามว่านี่มันคืออะไรกันมิงซวนก็ได้บอกกับพระเอกไปว่านี่น่าจะเป็นกับดักค่ายกลที่สามารถใช้ได้เฉพาะอัศวินมังกรที่อยู่ในระดับโกขึ้นไปพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าเมื่อชาติที่แล้วข้าจำได้ว่าไม่เคยเห็นทักษะนี้มาก่อนเลยนะจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้ยีลูเซียงส่งมังกรน้อยออกไปสำรวจเพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ยีลูเซียงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังเพื่อเรียกเจ้ามังกรน้อยออกมา3ตัวแล้วสั่งให้พวกมันออกไปหาทางออกและในระหว่างนั้นยีลูเซียงก็ได้บอกกับเย็นเย็นไปว่าเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้เลยเย็นเย็นก็ได้บอกกับนางไปว่านี่เจ้าไม่กลัวเลยอย่างนั้นเหรอเขาเป็นถึงอัศวินมังกรระดับโกเลยนะยีลูเซียงก็ได้พูดว่าข้าไม่กลัวเพราะว่าข้านั้นมีพี่ชินยุนอยู่เย็นเย็นก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าผีเสื้อของเจ้านั้นมันอาจจะบินช้าถ้าหากตกอยู่ในอันตรายมันจะแย่เอาได้นะถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงๆเจ้าก็จงทิ้งข้าแล้วหนีไปให้ไวยีลูเซียงก็ได้บอกกับนางไปว่าไม่ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าแล้วหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวหรอกนะเพราะว่าเจ้าคือเพื่อนคนสำคัญของพวกเรายังไงล่ะแม้ว่าเจ้าจะเห็นข้าตัวเล็กๆแบบนี้แต่ข้าน่ะแข็งแกร่งมากเลยนะเพราะงั้นเจ้าจงวางใจเถอะและในระหว่างนั้นเองเจ้ามังกรน้อยของยีลูเซียงก็ได้ส่งข่าวมาบอกกับนางจากนั้นนางก็ได้รายงานไปบอกกับพระเอกว่าที่นี่ถูกปิดกั้นทางเข้าออกด้วยพลังที่แข็งแกร่งจึงไม่สามารถหนีออกไปได้แต่ว่าทางที่พวกเราสามารถออกไปได้นั้นอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านซึ่งที่นั่นพวกนักเลงรอดักซุ่มโจมตีพวกเราอยู่พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่าให้เจ้าเรียกมังกรดินออกมาแล้วสั่งให้มันสร้างพายุแห่งการทำลายล้างเพื่อปกปิดพวกเราเอาไว้แถมยังสามารถโจมตีพวกนั้นได้อีกด้วยหรือไม่ก็สามารถสร้างความสับสนให้กับพวกนั้นได้ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รีบมารวมตัวกันซะเถอะเดี๋ยวข้าจะใช้พลังของข้าปกป้องพวกเราจากพายุแห่งการทำลายล้างเองส่วนเจ้าก็ใช้พลังทั้งหมดทำลายค่ายกลแล้วหนีออกไปจากที่นี่กันและในระหว่างนั้นเองหมิงซวนก็ได้ถามกับพระเอกว่าแผนกระจอกของเจ้าจะได้ผลจริงๆอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้พูดว่าถึงแม้ว่าแผนของข้าจะไม่100%แต่เชื่อเถอะข้าสามารถพาพวกเจ้าหนีออกไปได้พี่สาวของหมิงซวนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับหยุดร้องไห้ด้วยความเชื่อใจจากนั้นหยีลูเซียงก็ได้บินมาสมทบกันกับพระเอกแล้วให้เย็นๆกระโดดลงไปอยู่กับพวกพระเอกเพื่อที่เขานั้นจะได้ใช้พลังปกป้องได้อย่างง่ายๆยังไงล่ะแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้หยีลูเซียงเริ่มทำตามแผนที่วางเอาไว้ได้ซึ่งนางได้รวบรวมพลังเพื่อเรียกเจ้ามังกรดินออกมาและสั่งให้มันสร้างพายุแห่งการทำลายล้างขึ้นมา หมิงซวนที่เห็นอย่างนั้นก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าขยับเข้ามาใกล้ๆข้าเดี๋ยวข้าจะใช้พลังปกป้องพวกเจ้าเองจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้ยูรุเซียงควบคุมพลังและระวังตัวให้ดียูรุเซียงก็ได้พูดว่าพี่ชินยุนไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะทำให้ดีแล้วนางก็ได้ควบคุมพายุแห่งการทำลายล้างขยับไปข้างหน้าซึ่งพระเอกนั้นก็ได้รีบตามไปแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่พวกนักเลงที่ได้เห็นพายุแห่งการทำลายล้างของยีลูเซียงก็เกิดรู้สึกกลัวแล้วพายุนั้นก็ได้กลืนกินพวกเขาเข้าไปลูกพี่ของพวกนักเลงที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านั่นมันราชามังกรดินไม่ใช่หรือไงกันใครกันนะที่สามารถควบคุมมันได้เช่นนี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ยูลูเซียงที่ได้ใช้พลังทั้งหมดเพื่อควบคุมพายุแห่งการทำลายล้างส่วนพระเอกนั้นก็ได้พยายามตะโกนเพื่อให้กำลังใจนางจนในที่สุดพายุแห่งการทำลายล้างของยูลูเซียงก็ใกล้เข้ามาถึงลูกพี่ของพวกนักเลงยูลูเซียงที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ตะโกนบอกกับพระเอกไปว่าข้างหน้ามีอัศวินมังกรระดับโกขวางทางอยู่ข้าควรทำยังไงดีพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าเจ้ารวบรวมพลังทั้งหมดแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีเขาซะเลยเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าอีกแรงด้วยเหมือนกันเมื่อพูดจบทั้งสองก็ได้รวบรวมพลังแล้วทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีในทันทีจนในที่สุดก็สามารถทำลายค่ายกลและออกไปข้างนอกได้ยีลูเซียงที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากแต่ทว่าเจ้าลูกพี่นั้นกลับยืนล้อพวกพระเอกอยู่แล้วซึ่งเขาก็ได้พูดว่าพวกเจ้านี่มันช่างน่าสนใจยิ่งนักถ้าอย่างนั้นเจอนี่หน่อยก็แล้วกันเมื่อพูดจบก็ได้สั่งให้เจ้ามังกรพุ่งออกไปโจมตีด้วยความเร็วสูงแต่ทว่าเป้าหมายของมันนั้นก็คือเจ้ามังกรดินนั่นเองซึ่งมันได้รับการโจมตีแล้วแตกสลายหายไปในทันทีและนั่นทำให้ยูลูเซียงนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกันแล้วนางก็ได้สูญเสียการควบคุมของเจ้ามังกรและได้ร่วงลงไปอย่างช้าๆพระเอกที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบเข้าไปช่วยนางแต่ทว่าก็ได้ถูกเจ้ามังกรของหัวหน้านักเลงนั้นขัดขวางเอาไว้โดยการพุ่งเข้ามาโจมตีอย่างรวดเร็วจนทำให้เย็นๆนั้นต้องรีบผลักพระเอกหลบไปแล้วนางก็ค่อยๆร่วงลงไปข้างล่างพระเอกที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบเอามือคว้านางแต่ก็คว้าเอาไว้ไม่ทันจนทำให้นางนั้นร่วงลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็วพระเอกที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบบึ่งเจ้ามังกรลงไปช่วยนางแต่ก็ถูกเจ้ามังกรของหัวหน้านักเลงนั้นขัดขวางเอาไว้เลยทำให้พระเอกนั้นต้องหยุดชะงักและไม่สามารถลงไปช่วยเย็นๆได้ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองได้ประจันหน้ากันและในระหว่างนั้นเจ้าหัวหน้าก็ได้พูดว่าไอเด็กน้อยข้าไม่อนุญาตให้เจ้าไปไหนได้ทั้งนั้นพระเอกก็ได้พูดว่าเจ้านี่มันช่างเป็นคนที่ชั่วช้าที่สุดเลยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ